ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ โคจรได้ตำแหน่งมหาอุจ เจิดจรัสสุขสว่างที่สุดในรอบ 12 ปี มาครั้งนี้วันที่ 2 ตุลาถึง 22 ธันวาคมนี้นะคะ ย่อมส่งผลดีต่อทุกลัคนาราศีในเรื่องต่างๆกัน ลัคนามิถุน งานพารวย คนรักให้ทรัพย์ ได้แฟนรวยด้วย แหม ชาวลัคนามิถุนนี้น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนคนรักคู่ครองหุ้นส่วน แล้วก็ตัวแทนการงาน โคจรได้ตำแหน่งมหาอุจในเรือนกระดุมพระก็คือการเงินของชาวลัคนามิถุนโดยตรงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตีความได้ง่ายๆ ตรงตัวเลยก็คือ คุณมีโอกาสได้เงินจากงานแล้วก็คนรักนั่นเองค่ะ การได้เงินจากงานหมายความว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนมากขึ้น หรือในช่วงปลายปีนี้คุณมีโอกาสได้รับโบนัสก้อนโตได้ค่าคอมมิชชั่นค่า incentive จากผลงานที่คุณได้สร้างเอาไว้นะคะ หรือการได้เงินจากคนรัก ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะคนคุยคนรู้ใจความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นหุ้นส่วนเป็นคู่ค้า หรือเป็นคนรักคู่ครองของคุณ ก็มีโอกาสที่จะนำพาเงินทองมาให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันแล้วพากันได้เงินได้รายได้ หรือว่าตัวเขาเองเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็มอบเงินมอบของขวัญให้กับคุณ ไม่ว่าจะใดๆ ก็ล้วนเป็นความสุข เป็นสิ่งดีๆ ที่คุณจะได้รับนะคะ สำหรับคนโสด คุณก็มีโอกาสที่จะได้พบกับคนที่เข้ามาในชีวิตที่ถูกชะตาถูกใจ ซึ่งเขาเป็นคนที่มีฐานะที่ดีอยู่แล้ว หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ก็พร้อมที่จะมาเปย์ให้กับคุณ หรือว่าดูแลคุณให้มีความสุข ไม่ได้มารบกวนเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าใครที่เข้ามาแล้วมาสร้างปัญหา มารบกวนเรื่องเงินมาชวนลงทุนมายืมเงิน อันนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เป็นตัวปลอมนะคะ และนี่ก็คือสิ่งดีๆ ที่ชาวลัคนามิถุนมีโอกาสที่จะได้รับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุจ แต่สิ่งดีๆที่คุณจะได้นั้นไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ ว่าดาวพฤหัสบดีมีกำลังมากน้อยแค่ไหน การที่คุณจะรู้ได้ คุณจะต้องตรวจดวงชะตาส่วนบุคคลค่ะ ติดตามคำทำนายดวงชะตาแบบนี้ ให้คุณรู้จังหวะของชีวิต รู้จังหวะของหัวใจ กดติดตามช่อง duangjai by อาจารย์นิสาไว้นะคะ